เจ้าแม่กาดา
อ้าว เรามานี่กันไหมพี่เซฟ
ไหน
เรามาเล่นอันนี้กันไหม
นี่อะไร รัก รักพี่จะรักแต่เจ้าแม่การดาไม่ต้องเลิก
นี่ไง อันนี้เขาเรียกว่าเกมอะไรอะ
ไป โตกาโบกา
Toca Boca
รัก
Part of the Picnic Family Toca Boca เขามาเล่นยังไงเนี่ย อ๋อ รู้ละ
ก็เคยเล่นอยู่ไม่ใช่ไม่ก็เคยเล่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
แม่เออใช่ ไม่ เมื่อกี้มันเข้ามาข้างหน้าแล้วแม่ไม่รู้ อะ มา อันนี้ใครคะเล่นค้างไว้หรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีมั้ง
โอ้ sorry แม่ชอบคนนี้อะแม่ดูว่ามัน
มันชอบกินเนื้อ
ใช่
ไม่ผู้หญิงชอบกินผัก
เอามา
ผู้ชายชอบกินเนื้อ
วันนี้เราจะทำอะไรให้เขากินดี
เราจะสเต็กไหม
อ่ะสเต็ก
เราสเต็ก
สเต็ก สเต็กนะ เขาไม่เห็นดีใจเลยอ่ะพี่เซฟ เอาอะไรให้อีกดี
ฮอทดอกฮอทดอกไส้กรอกไส้กรอก
อ่ะสเต็กก่อน
นี่ไง
เอ้ยเหรอ Toca Boca
แต่เกิดพวกแก
เอาสองอย่างก่อนเนาะ
ของอย่างก่อนเลย
เอาไปทำอะไรดีอ่ะพี่เซฟว่าไปทำอะไรดีครับ
เอาฮอทดอกไปหั่นก่อนให้มันเป็นชิ้นพอดีคำ
เอาไปทอดก่อนไหมเอาไป
ไม่เอาไปหั่นก่อนแล้วก็เป็นชิ้นพอดีคำทอดทำแบบนี้ในชีวิตจริง
อ๋อ
อุ้ย
คุณคะ
ว้าย
คุณคะไส้กรอกมันสไลเดอร์
ตอนแกว่าแก
ไม่มีอะไรลูก
ไหน
ก็เล่นเกมนั่นไงทำอาหารกินอาหาร
ไหน เอ้ามันหายไปเลย ไม่มันจะมีบางเศษผมเคยเล่นอ่ะถ้าตัดเล็กเกินไปมันจะหายไปเลยแม่
ใช่เหรอ
ใช่มันจะอันนี้ต้องเอาไป อบหรือไปย่างเลย
โอเค
อันนี้อะไรย่าง
อ่า
กริล
ใช่ก็คือ
ทาเนยให้ทั่ว
อย่าเน้นชื่อฉัน แม่จะนะ เสร็จแล้วสุกไวมากว้าว
สุกไวมากเลย ฮอทดอกอยู่
หั่นหน่อยไหมหั่นหน่อยไหม หั่นเนื้อนิดนึง
แป๊บนึงนะเอาออกก่อนฮอทดอกผมไม่ได้ทำ
ว้าย คุณเอาออกจากจานได้ยังไง เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อาหารสไตล์อินเดียเอา
ไม่ว่าเขา อ่า เรารัวมาก แต่ตอนนี้สเต็กคุณทุเรศมากค่ะ ไม่มีเขาเรียกว่าความสะอาดไม่มีเลยเอ้า จะเอาลงทอดทำไมอ่ะ ลงย่างทำไมอ่ะ
พอแล้วออก
พอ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 
ออก
เอาไปหั่นสิ
ลง
เขาคงคิดว่าเอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะได้กินเนี่ย
เป่ารอแล้วไง เป่ากลางระวังหายนะ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันหาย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 
กินคำขนาดนี้ก็บิ๊กบึ้มโอ้คุณทำไมรู้ว่าจัง ไม่มีอะไร ไม่ได้ละ มีไอ้ย่างวะเนี่ย
กวนตลอดนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันอะไรอะ
อะไรอะ ไม่กินน้ำเลยเธอ โอเค เดี๋ยวนี้เล่นแค่นี้ก่อนเนาะ
เอ้า